ฟังด่วนูกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว,ว่าล่าสุดนั้นไทยของเราก็สามารถพลิกขึ้นนําเวทีโลกได้สําเร็จหลังจากที่ทางการทูตทหารทั่วโลกเนี่ยได้ชมเหตุการณ์จริงได้ชมเรื่องราวจริงแล้วก็บรรยากาศจริงๆกลายเป็นว่ามีการประนามคำเหม็นชัดเจนมากๆนะครับเป็นชาติที่เนรคุณเป็นชาติที่อับปีรวมไปถึงล่าสุดก็มีรายงานออกมากับจํานวนผู้เสียชีวิตของทหารคำเหม็นเองนะครับมีรายงานจากแนวหน้าออกมาว่าตอนนี้เนี่ยยืนยัน100%ดับ เกลื่อนแนวรบ อาจจะมากกว่า6กองพันก็ได้เพราะกินเนี่ยมาแบบฉุนแรงเหลือเกินพร้อมกับอีกเรื่องราวหนึ่งครับเป็นเรื่องที่ทางฝั่งสวีเดนเคาะและยืนยันแล้วว่าจะขายกริปเพนให้กับไทยเราพร้อมจะมีการแจกขีปนาวุพธพิสัยไกล200กิโลเมตรอีก5,000ล้านบาทให้เราฟีฟีเลยสวีเดนผลิตไทยใช้และเขมรรีวิวก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอัปเดตจากตามแนวชายแดนนะครับที่เขมรเองก็ยังไม่ยอมนะยังมีการส่งโดรนเนี่ยมาสอดแนมไทยเราหลายต่อหลายพื้นที่กันเลยที โดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตามแนวชายแดนกันก่อนสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถามว่ามันมีการประทะก,กันเกิดขึ้นไหมก็ยังไม่มีการประทะเกิดขึ้นนะครับแต่ในส่วนของฝั่งเขมรถึงแม้ว่าจะเจราจาหยุดยิงไปแล้วเนี่ยยังไม่หยุดปฏิบัติการทางทหารนะครับยังพบว่ามีการใช้โดรนเนี่ยบินเล็งฐานที่ตั้งฐานของไทยเราซึ่ง ทาให้ทัพบกไทยเราก็ไฟเขียวว่าจัดการได้เลยเพื่อที่จะปกป้องฐานแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีคําสั่งงดบินโรนทั่วประเทศแล้วเหมือนเป็นการสอดแนมของกเหมน็นมีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้านะครับคือเหมือนมารู้จุดที่ตั้งของเราก่อนว่าจุดที่ตั้งของเราอยู่ตรงไหนกันบ้างแล้วจะทําแผนบุกเรา ก็ได้อันนี้เนี่ยเราไว้ใจข่ามรไม่ได้เลยนะครับเพราะอย่างภาพล่าสุดที่เราเห็นก็มีการทําคูเลตเป็นแนวปูนแบบยาวเลยนะและก็มีทิศทางที่พร้อมรบกับเราอยู่ตลอดเวลาเหมือนเตียมเพราไม่ก่อนแหละเพราะการเจรจา GBC ที่จะถึงในวันที่ 4- 7ถึง 70. สิงหาคมนี้เนี่ยยังไงมันก็ไม่จบครับอาจจะมีการหยุดยิงเลยก็อาจจะมีการปะทะกันเล็กน้อยอยู่ตลอดจนกว่าจะมีการเคลียร์ร้อซตซึ่งถามว่าตอนนี้มันเคลียร์ร้อไหมก็ไม่ร้อยเพราะมันเป็นเงื่อนไขที่แบบหยุดยิงแบบไร้เงื่อนไขเลย ทางสหรัฐเอาภาษีมากดดันเรามันก็เลยจำเป็นต้องหยุดยิงถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ยภาษีเราอาจจะอ่วมและก็อาจจะเสียหายทั้งประเทศกันเลยแต่ในสถานการณ์ตามิชัยแดนเนี่ยยังคงตรึงเครียดกันอยู่เพราะทั้งสองฝั่งยังตึงกาลังไว้อย่างเหนียวแน่นซึ่งสิ่งที่รายงานออกมาล่าสุดครับ ตอนนี้เนี่ยมีการตรวจสอบกําลังพลของคำเมียนแล้วจากฝั่งไทยเรานะพบว่ายอดหายไปจากหน่วยเนี่ย6,276คนและหน่วย BHQ ครับซึ่งเป็นลูกรักของคุณเซนเนี่ยก็เสียชีวิตไปประมาณ700คนโอ้โหเรียกว่าเป็นข้อมูลที่คอนเฟิร์มแล้ว100%เพราะกลิ่นแรงขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่หลัก10หลักร้อยหรือว่าหลัก 100, ห้าร้อยแน่นอนแต่เป็นหลักพันขึ้นซึ่งก็มีรายงานที่ตรงกันถึงสองรายงานนะครับว่าขามินใบไม้ร่วงเป็นปุ๋ยเนี่ยหกพันไปแล้วกลิ่นเริ่มมาหมาก็หอนทั้งคืนเป็นการยืนยันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากแนวหน้านะครับก็ถือว่าตรงกันกันกบพลตีวันชนะสวัสดีที่เป็นโฆศโกของกองทัพบกไทยเราเนี่ยก็มีการเล่าเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยฐานไทยเราที่อยู่ในแนวหน้าอย่างภูมิขือเอ๋ยบอกว่ามีร่างของหารกัมพูชาครับถูกทิ้งไว้เยอะมากๆจนส่งกลิ่นซึ่งตอนนี้ในฝั่งของขมินเอ,เองก็เริ่มมี ภรรยาหรือว่าครอบครัวทหารเนี่ยตามหากันจำนวนมากเลยว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคนของเขาหายไปไหนครับการโดมันหยุดยิงไปแล้วแต่เขายังไม่เห็นเลยว่าคนของเขากลับมาหรือไม่เห็นแม้แต่ร่างเพราะฝั่งของขเมรไม่มีการตามหาไม่มีการเก็บส่วน12ร่างที่เราส่งไปให้ขเมนเนี่ยอันนั้นฝั่งของกัมพูชาก็มีการปฏิเสธนะว่าไม่ใช่ทหารของพวกเขาที่มารบให้ซึ่งการกระทำนี้เนี่ย ทางกองระบบข,ของไทยเราก็บอกว่าเป็นการกระทำที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีมากๆนะครับการที่หลานของขมรไปตั้งใจรบเพื่อปกป้องประเทศชาติเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่ารัฐบาลหรือว่าผู้บัญชาการเนี่ยไม่ได้ยอมรับการสูญเสียครั้งนี้เลยไม่ได้มีการยกย่องแม้แต่อย่างใดก็ไม่แปลกเลยนะครับที่ครอบครัวทหารของกัมพูชานั้นจะมีการตามหาจํานวนมากเนื่องจากเสียชีวิตไปขนาดนี้เนี่ยแล้วก็มีการเรียกร้องให้ทางฝั่งขมรรายงานตัวเลขเสียชีวิตแบบจริงจังสักที เพราะบิดเบือนอยู่ตลอดซึ่งก็มีข่าวบิดเบือนออกมาบอกว่าไทยเราเสียชีวิตไปแล้ว900คนบ้างแล้วเขมรเนี่ยเสียชีวิตไปเป็นแค่17คนเนี่ย คือมันไม่เป็นความจริงทั้งหมดเลยที่หลักๆห,หนักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นที่ปราสาทตาควายพื้นที่ภูมะเขือหรือว่าพื้นที่ภูผีนะครับไทยเราก็มีรายงานตั้งแต่ในช่วงวันที่25นะว่าฝั่งของ,ของำเมรน,นั้นเสียชีวิตไปประมาณ100คนในพื้นที่ภูผีก็เป็นรายงานจากแนวหน้านะครับที่มีอ้างอิงจากฝั่งกองทัพบ,บกซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ยืนยัน100%แน่นอนอันนี้เชื่อถือได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมก็คือจิตใจของฮุนเซนครับเรียกว่าโหดร้ายมากๆ คือกําลังพลของเขาเสียชีวิตมากมายขนาดนี้เนี่ยแต่ก็ยังไม่หยุดยังไม่ยอมจุดประสองค์อะไรไม่รู้ครับแต่การที่คุณส่งทหารไปเสียชีวิตถึง6กองพันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใช่ไม่ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีทหารเยอะก็ตามแต่เหมือนชีวิตของคนเนี่ยไม่มีคุณค่าแล้วถ้าเกิด คำมนเปิดออกมาแบบจํานวนตามความจริงผมคิดว่าทางฟากฝั่งทั่วโลกเนี่ยยิ่งจะรุมประนามเพราะขนาดนี้เนี่ยหลายชาติทั้งเกาหลีใต้มาเลเซียญี่ปุ่นหรือแม้แต่เวียดนามเนี่ยเริ่มออกมาแสดงท่าทีกันแล้วนะครับว่าฝั่งของขำมรน,นนั้นเป็นชาติที่ไร้มนุษยธรรมจริงๆแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราต้องอัปเดตกันเลยครับกับทางฟากฝั่งยุโรปหรือว่ามิดแท้อย่างสวีเดนล่าสุดเนี่ย ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคาเมนปล่อยข่าวปลอมออกมาว่าทางฝั่งของสวีเดนนั้นจะไม่ขายคลิปเพชรให้กับไทยเราเนื่องจากใช้โจมตีฝั่งของกัมพูชา แต่อันนี้เป็นข่าวเฟกนิวนะครับซึ่งทางสวีเดนเองก็ได้ออกมาแก้ข่าวและยืนยันว่าจะขายกริปเพนให้กับไทยเราพร้อมกับจะแถมขีปนาวุธระยะยิง200กิโลเมตรให้ฟรีอีกรวมไปถึงยังอัพ AEW อีก2ลำมูลค่า5,000ล้านบาทให้กับไทยเราด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับสวีเดนผลิตไทยใช้ขมิตรีวิวแล้วก็ยังมีรายงานจากผู้บัญชาการทหารอากาศด้วยว่าตอนนี้เตรียมเดินทางไปลงนามสัญญาการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริปเพน ฟูงใหม่จำนวน4ี่ลำในห่วง23-27สิ่งหาคมนี้นี่นะครับเป็นสิ่งที่การันตีจากฝากฝั่งยุโรปแล้วมันเหมือนตอกหน้าฝั่งวักฤน,นะที่ปล่อยขาวเฟกนิวมาเหลือเกินกะเจ้าใจประชาชนชาติตัวเองอย่างเดียวไม่สนเวทีโลกเลยแล้วแบบนี้เนี่ยจะให้ทูตของ ยุโรปทูดของตัวโลกไปเชื่อได้ยังไงครับดูจากการลงื้นที่แล้วเนี่ยแตกต่างกันเลยบรรยากาศการลงื้นที่กับไทยเราเนี่ยคนละแบบกันจริงๆไม่งั้นสวีเดนไม่ออกตัวแบบนี้นะครับจะจะแถมฉีปณนาวุธพร้อมกับอัพ aew 2ลำมูล,ลค่า5,000ล้านบาทให้กับไทยเราฟรีนะ เออนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเหมือนกันที่ฟักฝั่งโยุโรปแจกฟีห้ไทยด้วยกับอาวุธที่ถือว่าแสนแพงมากสําหรับ5,000ล้านบาทเอาละมาตามต่อกันที่เรื่องของพูดกันบ้างนะครับหลังจากที่มีการลงพื้นที่ไปได้เห็นเรื่องจริงได้เห็นความจริงซึ่งล่าสุดสื่อของเกาหลีใต้ครับก็ได้ออกมาประนามฝั่งของขมิที่นํามรดกทางวัฒนธรรมและก็ปราสาทตาควายมาเป็นฐานปฏิบัติการและโจมตีทางทหารกับไทยเราแถมวางทุนระเบิดเนี่ยสังหารโดยรอบปราสาทด้วยมันทําให้ หลังจากนี้เนี่ยการจะเข้าไปดูภาษาตาควายเข้าป,ประชมภาษาตาควายเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแล้วนะครับเพราะมีทุนระเบิดที่วางไว้รอบฐานอยู่โดยก็ไม่เพียงแค่เกาหลีใต้เท่านั้นนะครับแต่ยังมีทูตทหารมาเลเซียที่ก่อนหน้านี้เหมือนจะเดินเอียงเหมือนกันไปทางฝั่งของกัมเมนแต่ล่าสุดพอได้ลงพื้นที่หลังจากที่ไทยเรา พอได้ลงพื้นที่หลังจากไทยเราได้รับผลกระทบแล้วก็ได้บอกว่าอยากให้คนภายนอกจากทั่วโลกเนี่ยได้เห็นมากขึ้นและตอนนี้เนี่ยเขาก็เชื่อจากการวิเคราะห์สถานการณ์จริงของไทยเรารวมถึงบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่น่าเศร้ามากๆนะครับซึ่งหลังจากที่ได้รับฟังการบรรยายสรุปเหตุการณ์ตรวจสอบสังเกตการและก็ลงพื้นที่จริงนั้นล่าสุดครับพลตีซัมซุนริซันบินมูซาผู้ช่วยทูตทหารของฝั่งมาเลเซียครับก็ได้เผยกับผู้สื่อข่าวของ ชาติของตัวเองเนี่ยบอกว่าข้อร่างชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นและก็สิ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้คือเรื่องจริงตัวเขาเองรู้สึกสงสารครับและก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับโพลเดือนชาวไทยที่ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะเด็กๆซึ่งตัวเขาเองพูดได้เลยว่าพวกเราเนี่ยเสียใจจริงๆและก็อยากให้คนภายนอกได้เห็นและก็เชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถคิดวิเคราะห์ได้ถึงสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นและก็หวังว่าสันติภาพนั้นจะไม่มีวันเลือนลางอย่าให้มีสงครามเกิดขึ้นอีกเลยนี่เป็นฝั่งของมาเลเซียซึ่งก็ ไม่ใช่เป็นแค่ชาติเดียวเท่านั้นนะครับแต่ยังมีญี่ปุ่นที่เป็นเหมือนพี่ใหญ่ของไทยเราเช่นเดียวกันครับล่าสุดเนี่ยได้ออกมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึง้งต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการประทะก,กันทางทหารบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้และก็ห่วงใยไปถึงผู้บาดเจ็บผู้ได้รับความเสียหายและก็ผู้พยพหนีภัยจากการสู้รบทุกท่านรวมถึงยังบอกว่าในการเข้าสังเกตการในพื้นที่ในวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยสอบถามกับผู้ได้รับผลกระทบและก็ผู้พยพโดยตรงเลยและก็ วังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะกลับมาสู่ความสงบสุขได้อีกครั้งในเร็ววัน นี่เป็นญี่ปุ่นนะครับรวมถึงยังมีฝั่งของรูไนที่ระหว่างลงบ่ดิปปั๊มสีสะเกตเนี่ยถึงกับน้ําตาคลอเลยครับขณะฟังความรู้สึกครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ต้องสูญเสียครอบครัวไปแล้วก็ไม่อยากให้พลเดือนเนี่ยได้รับผลกระทบแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วยังไม่เพียงแค่นี้นะครับยังมีทูตของเวียดนามอีกก็พูดไทยชัดมากตอนคุยกับผู้อพยพนะแล้วก็ได้คุยกับทูตหลายคนเนี่ยรวมถึงสหรัฐอเมริกาเรียกว่าทุกคนเลยได้เห็นข้อเท็จจริงที่กัมพูชานั้นโจมตีพลเดือนไทย แล้วเหมือนความจริงของไทยครับได้ปรากฏต่อสายตาเวทีชาวโลกแล้วสู้กันด้วยข้อเท็จจริงย่อมเหนือกว่าการสร้างเรื่องเท็จไปหลอกลวงคนทั้งโลกต้องอาศัยคําของครูปีชาเลยครับความจริงก็คือความจริงบรรยากาศมันต่างจากทางฝั่งของขมิญมากๆนะครับทูตทหารแต่ละท่านเนี่ยลงบที่มาด้วยความอยากจะมาเห็นกับตาของตัวเองว่าปั๊มน้ำมันศรีสะเกตดเนี่ยโดนยิงยังไงแบบไหนเพื่อยืนยันว่ากัมบ,บูชานั้นใช้จรวด BM21 ครับทำลายชุมชนและก็ บ้านของพลเดือนไทยเราโดยงานนี้เนี่ยถามว่าไทยเราได้ใจเวทีโลกไหมผมเองก็คิดว่าได้ใจเป็นเต็มๆนะเพราะว่าเรามีทั้งเอกสารหลักฐานชัดเจนแจ่มแจ้งมากๆซึ่งก็แน่นอนครับการที่สถานทูตแต่ละชาตินั้นออกมาแสดงความเสียใจกับไทยเราแบบนี้ก็หมายความว่าเชื่อไทยเราแล้ว100%ซต่างจากต่างกับเขเมรน,นะครับที่พอต่างจากขามรน,นะครับที่พาทูตลงพื้นที่ไปเนี่ยไม่ได้มีทูตฝั่งไหนแสดงความเสียใจเลย เพราะเหมือนเขารู้เลยครับว่าคาเมนนั้นเป็นแบบไหนคาเมนเขาวางเกมกลยุทธ์ยังไงถ้าเกิดไม่ชัวร์จริงเนี่ยสถานทูตแต่ละชาติเขาจะไม่แสดงความเสียใจอย่างแน่นอนและล่าสุดครับในเวทีทางการทูตนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่ไทยเราชนะไปเต็มๆก็คือ2ดทหารไทยเราที่จบในร้อยฝรั่งเศสเนี่ยร่วมกันค้นคว้ารวบรวมข้อมูลเอกสารหลักฐานจากหอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศสครับตรงบริเวณพื้นที่สำนักจดหมายเหตุกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสเองและมีการสรุปยืนยันแล้ว ว่าเกาะกูดนั้นเป็นของไทย1 0 0 0 1เปอร์ซล้านเปอร์เซ็นต์เรียกว่าขามิเจ้าหลักฐานในอ้างอิงก,กับไทยเราเนี่ยมันสู้ไทยเราไม่ได้นะครับโดยเหตุผลที่พูดถึงเกาะกูดเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดชนวนสงครามจุดปลายสงครามเลยก็ได้นะสุดท้ายเนี่ยมันจะไปตรงเกาะกูดแน่นอนเพราะการที่ขมรทําทสงครามกับเราเพราะการที่ขมรทําสงครามกับเราครับเขาไม่ต้องการปราสาทเขาไม่ต้องการพื้นที่ตาเหมือนโทมตาควายช่องบกแต่เขาต้องการพื้นที่ทางทะเลที่เป็นตรงเกาะกนานูดเพราะว่า มันมีมูลค่าเนี่ยมหาศาล1นึงสิล้านล้านบาทกันเลยทีเดียวแล้วก็จ,จะมีชาติหมหาอำนาจเนี่ยอยู่เบื้องหลังด้วยกับการเข้าโจมตีไทยเราในครั้งนี้ไม่งั้นเขมรชาติที่เล็กกว่าเราเนี่ยไม่กลา้าเปิดแนวรบตลอดแนวชายแดนแน่นอนแ0 0กิโลนะครับตั้งแต่ช่องบกเนี่ยจนยาวมาถึงจังหวัดตราดตรงพื้นที่บ้านจำรากแต่ว่าไทยเราก็ยังรักษาอิปไตยไว้ได้อย่างสุดความสามารถนะครับตามเส้นเขตแดน1ต่อห้าหมื่นที่ ไทยเรายังรักษาไว้100%เอาละมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับสงครามข่าวกันบ้างโดยล่าสุดนั้นตามคาดเลยครับกัมพูชาออกมาร้อง UN กับการที่ไทยเราส่งทหาร2นายเนี่ยกลับคืนแล้วมีสภาพบาดเจ็บหนักทั้งร่างกายจิตใจจากการถูกคุมขังแบบไร้มนุษยธรรมเนี่ย อันนี้เป็นฝั่งกัมพูชาตีความตีข่าวออกมานะครับมีการฟ้องทางการทูตด,ด้วยแม่แบบนี้ก็ไม่แปลกใจครับที่ทางทั่วโลกทาง UN ไม่ได้สนใจอะไรมากมายซึ่งล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาครับได้ส่งหนังสือถึงนายวอลเกอร์เทิร์กข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติครับออกมาเรียกร้องแบบเร่งดวดให้ตรวจสอบกรณีที่กองทัพไทยควบคุมตัวฐานกัมพูชาแบบไม่ชอบด้วยกฎหมายอ้างว่ามีการใช้ความรุนแรงระหว่างถูกคุมขังและก็ส่งตัวกลับเพียงบางส่วน จากทั้งหมด20นายโดยเขาบอกว่าทารของเขาทั้ง20นายเนี่ยอยู่ในสภาพที่แข็งแรงดีขนาถูกขุขนาถูกควบคุมตัวแต่ต่อมาในวันที่1สิงหาคมครับทางการไทยของเราเนี่ยส่งคืนตัว2นายที่เหมือนว่ามีอาการบาดเจ็บและมีอาการทางจิตโดยแบบนี้แหละครับก็เป็นเห็นให้ขามีใรเนี่ยอ้างว่าเฮ้ย ทั้งสองคนเนี่ยมีร่างกายและก็สภาพจิตใจสุดหนักเลยนะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีร่องรอยบาดเจ็บจนพิการขณะที่อีกคนหนึ่งก็เป็นบ้าอย่างรุนแรงแล้วขมาเนก็อ้างว่าเป็นผลจากการถูกทรมานและปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรมระหว่างถูกคุมขังซึ่งสะท้อนถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นระบบรวมถึงการปฏิเสธรักษาพยาบาลให้กับทหารของขมาเนด้วยแม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับสำหรับขมิเนที่ไปเต้าข่าวไปฟ้องยูเอ็นแบบนี้แต่ถามว่ากองทัพของร เ,เ,เตรียมรับมือไว้แล้วหรือเปล่าเราเตรียมรับมือไว้แล้วนะครับอย่างท่านพลตีวันชนะเนี่ยก็บอกว่าพอเราส่งอาหารไปเนี่ยขมนจะมีเลขกลแบบนี้ออกมาก็ออกมาจริงๆนะครับไปฟ้อง Un เฉยเลยแต่เหมือนเราเนี่ยมีหลักฐานชาัดเจนว่าเราไม่ได้ทําอะไรตั้งแต่การจับมาเลยนะครับเรามีการป้องกันเอาไว้แล้วซึ่งเรียกว่างานนี้เนี่ยขมรก็ แพ้ไทยเราอีกราบคาบจริงๆโดยหลังจากนี้ก็รอบเดตเกี่ยวกับทางทูตต่างๆนะครับที่ได้ไปชี้แจงให้กับแต่ละสถานทูตเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างก็ต้องรอชมรอติดตามกันนะครับผมเชื่อว่าแต่ละชาติเนี่ยเชื่อไทยเราอย่างแน่นอน สิ่งที่ทั้งกัมพูชาและก็ไทยต้องการในตอนนี้กับเวทีโลกเนี่ยก็คือความชอบธรรมในการประทะก,กันในครั้งนี้นะครับคือแข่งกันที่ความชอบธรรมนะครับเพราะความชอบธรรมเนี่ยถ้าเกิดไทยเราได้นะเราก็จะมีผลดีในเรื่องของการเมืองกับเรื่องของ,ของการทูตได้รับการสนับสนุนจากประเทศมหาอำนาจและก็องค์กรโลกมีอำนาจต่อรองสูงในการเจราจารครับและก็สามารถเรียกร้องความช่วยเหลือและกดดันฝั่งอง,ของเขมีได้ รวมถึงในด้านเศรษฐกิจนั้นนักลงทุนก็ยังเชื่อมัน่นในพื้นที่ของไทยเราเศรษฐกิจก็ไม่สุดการท่องเที่ยวก็ยังคงเดินหน้าประเทศยังดูมั่นคงในสายตาชาวโลกและในด้านความมั่นคงระยะยาวครับเราก็มีความชอบธรรมนะในการปกป้องดินแดนและอธิปไตยได้รวมถึงได้เปรียบในข้อพิพาทเรื่องพรมแดนอย่างเช่นมาตาส่วนในแผนที่เนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะมีความชอบธรรมมากขึ้นเลย และโลกจะไม่ปล่อยให้ประเทศอื่นหาเรื่องไทยได้ง่ายในอนาคตแต่ถ้าเกิดเสียความชอบธรรมไปนะครับเราก็จะถูกกล่าวหาว่าใช้กําลังเกินความจําเป็นถูกประนามหรือว่ากดดันจาก UN ถูกบีบให้หยุดรบแม้ว่าจะถูกโจมตีก่อนและภาพลักษณ์ของประเทศเนี่ยอาจจะเสียหายได้นักลงทุนหนีครับท่องเที่ยวกระทบและเสียเปรียบบนโต๊ะเจราจารในเวทีสารลูกหรือว่าในเวทีโลกอื่นๆอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าความชอบธรรมถ้าเกิดว่าไทยเราได้เนี่ย ทั่วโลกที่มาดูเขาก็จะซับพอร์ตไทยเราการโหวตการเลือกอะไรต่างๆเนี่ยไทยเราก็จะมีสิทธิ์ต่อรองสูงในการเจรจามากขึ้นเพราะว่าจะดูเหมือนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ในเรื่องของความชอบธรรมและดูเหมือนไทยเราเนี่ยจะได้ส่วนนี้ไปด้วยกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดนะครับยังไงก็รอชมรับเดตกันต่อเนื่องได้ตอนนี้เนี่ยเรายังต้องเฝ้าระวังอยู่เพราะจะไว้ใจขามรไม่ได้จริงๆในในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย